เปิดไพ่เด็ดอัจฉริยะเผยมีพยานใหม่ในคืนเกิดเหตุ จากกรณีวันที่ 11 พฤษภาคม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อและอาชญากรรม เดินทางไปที่สำนักงานอัยการนนทบุรีเพื่อสอบถามเรื่องคดีแตงโมนิดา ในประเด็นร้องขอให้ชะลอการสั่งฟ้อง โดยอัจฉริยะระบุว่าเดินทางมาปรึกษาท่านอัยการนนทบุรี ในคดีที่ตนแจ้งความแซนวิสาพัฒน์ฐานให้การเท็จคดีแตงโม เนื่องจากคดีของตนจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะสามารถพลิกคดีได้ หากพิสูจน์ได้ว่าแซนให้การเท็จ แตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือ จะทำให้ผลของคดีหลักมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็อยากปรึกษาท่านอัยการจะรอคดีของตนก่อนสั่งฟ้องได้หรือไม่ เพราะยังมีเวลา แต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าท่านอัยการมีความเห็นอย่างไร ทั้งนี้ตนก็ยังติดใจในประเด็นการตรวจหาแอลกอฮอล์และผลเลือดของแซนเพื่อหาสารเสพติด ทั้งที่สามารถบังคับตามกฎหมายได้ แต่กลับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงยังเจาะจงว่าสาเหตุเกิดจากใบพัดเรือ แต่ไม่โฟกัสเรื่องที่เปิดขวดไวน์ รวมถึงบาดแผลที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่หากว่าแตงโมไม่ได้จับขาแซน และไม่ได้ตกท้ายเรือจริง ตรงนี้คือการให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน ดังนั้นโจทย์ที่ตำรวจตั้งไว้ว่าแตงโมตกท้ายเรือก็ไม่เป็นความจริง คดีนี้ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้นำหลักฐานกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งมันยาก ตนจึงมุ่งเน้นรวบรวมหลักฐานพยาน ส่งให้อัยการนนทบุรี โดยตนเองก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาเป็นพยานในคดีหลักที่ไปแจ้งความไว้ที่กองปราบปราม อย่างไรก็ตามนายอัจฉริยะยังได้เผยทิ้งท้ายด้วยว่า สัปดาห์หน้าจะเคลื่อนไหวต่อ โดยเตรียมยื่นหลักฐานเพิ่มคือทรายตัวอย่าง ลักษณะเดียวกันกับที่แตงโมกำไว้ในมือแน่น ซึ่งเชื่อว่าจะเชื่อมโยงถึงบุคคล หรือสถานที่ที่แตงโมเสียชีวิต และเตรียมจำลองเหตุการณ์ ด้วยการให้นักประดาน้ำดำลงไป ถ่ายภาพทรายใต้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมโยงกับข้อมูลของพยานใหม่ ที่เชื่อว่าเห็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุ และยังฝากถามตำรวจว่าจะพิสูจน์ได้อย่างไร ว่าสิ่งที่แซนให้การเป็นจริง ทำไมไม่ตรวจสารเสพติดแซน ทำไมไม่จำลองเหตุการณ์ด้วยอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากใบพัดเรือ